รีโวนะครับ ยางเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่มานะครับ ประมาณ 6 เดือนนะครับ ยางกินด้านในนะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนยางใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนยางใหม่เป็นกู๊ดไลท์นะครับ อันนี้ ยางเก่าฮะยางเก่า อันนี้จะเป็นยางเก่า ที่มานะครับ จะกินด้านในนะครับ อันนี้ถึงผ้าใบแล้วนะครับ ด้านใน ล้อขวาจะกินมากกว่าล้อซ้ายนะครับ อันนี้ล้อด้านซ้ายจะกินน้อยกว่า นะครับ มาดูครับ ค่านะครับ ทีละค่านะครับค่า cluster นะครับ บวก1นะครับบวก120โอเคครับอย่างนี้วิ่งได้วิ่งตรงนะครับ จากการสันนิษฐานนะครับ ที่มีปัญหาคือค่า camber นะครับ ค่า camber คันนี้ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายคือ เข้าใกล้ในย่านที่ใน range ที่กำหนดนะครับ ในสเปคที่กำหนดนะครับ ก็ใกล้เคียงเลยทำให้กินน้อยนะครับ ส่วนด้านขวาจะล้มมาเยอะนะครับ หลุดจากสเปคมาเยอะนะครับ จะทำให้กิน มากกว่า ข้างซ้ายนะครับล้อขวากินมากกว่าข้างซ้ายครับ ล้อขวานะครับล้อขวาจะกินมากกว่าข้างซ้ายครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ จากการ ดูค่าบนหน้าจอนะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้ครับ มุม toe นะครับ ที่มีปัญหาอีกหนึ่งมุมนะครับ คือมุม toe ที่เจอบ่อยมากนะครับ ที่ปัญหาเรื่องกินยางนะครับ ด้านใน ก็คือมุม toe ไม่ได้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ จะล้มเยอะเลย นะฮะ จะทำให้ฉีกมากนะครับ คือวิ่งเป็นมุมป้านนะครับ ที่เคยเจอนะครับ จากคลิปก่อนๆนะครับ จะวิ่งอย่างนี้ครับ รถวิ่งอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้กินด้านในนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ กินด้านใน ถ้าให้ดีครับก็คือสเปคจริง ๆ ก็ต้องปรับมาให้มันตรงนะครับ ให้วิ่งตรงอย่างนี้นะครับ ด้านขวาก็ให้มันตรงนะครับ จะทำให้วิ่งรถให้ยางกินเสมอครับ ไม่กินด้านในด้านเดียว ค่าแบบนี้นะครับ คือ ค่าแบบนี้ ทำให้ยาง กินด้านในนะครับ ยางหมดไวนะครับ วิธีแก้นะครับ ตัวนี้คือมุม จะเอามุมนี้ก่อนนะครับ มุม camber ก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะลูกเบี้ยวตัวนี้ ปรับนะครับ แล้วดึงแล้ว ดูนะครับ ดูค่านะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วได้แล้ว ตัวกลางครับเขียวแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็จะปรับเข้าหน่อยนะครับ นะฮะดูนะครับ เดี๋ยวปรับแล้ว จะเป็น ตอนนี้ปรับแล้วนะครับ ตอนนี้ปรับเข้ามาแล้วนะครับ cluster นะครับบวก1นะฮะวิ่งได้นะครับ camber นะครับ camber อยู่ในสเปคนะครับ จะเป็นเกือบ center เลยนะครับ ตัวนี้ก็ มุม toe ที่ว่านะครับ ที่มองจากหลังคานะครับ ตอนแรกล้อป้านอยู่นะครับ วิ่งอย่างนี้ครับทำให้ปรับให้ล้อวิ่งตรงอย่างนี้ครับ ได้แล้วครับ หายแน่นอนครับ เสร็จแล้วครับตั้งศูนย์รีโวครับ ค่านะครับจะเป็นสเปคจะขึ้นนะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ ตามหน้าจอนะครับ จะบอกว่าโอเคนะ คุณตั้งฉันโอเคแล้วนะ ได้ตั้งตามค่าที่โรงงานกำหนดแล้วนะโอเคครับ สนใจครับ ตั้งศูนย์รถยนต์นะครับ แวะมาปรึกษาเราได้ครับโอมล้อซิ่งโคราชครับ จัดให้ครับ